สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตลาดแม่สายนะคะ นี่ก็คือของกิน ของกินที่บ้านเรานะคะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ นั่นอย่างอ่ะ ก็คือว่า
นี่โรตีกรอบ
อ๋อ โรตีกรอบ
ค่ะโรตีกรอบก็กินได้
ไปน้องไปไหนล่ะ มาอยู่ที่ตลาดนะคะ ตลาดแม่สายค่ะทุกคน มาเดินอยู่ตลาดแม่สายเดี๋ยวหาซื้อของก่อนนะ หน่อไม้อีหยังวะเจ๊เนี่ย
แม่เอาแบงค์ยี่สิบมาเลย
แน่หน่อไม้ที่ไหนเป็นกินนะหน่อไม้อีหยังวะ เนี่ยบนก้าไม่มัวเลยนี่ โลสามสิบเอวอะ ไป ขึ้นไปน้องอะ ดูส้มทุกคน ไอ้
เรียกนั่นเป็นเพื่อน
กามก็คือฮะเนี่ย
ถามคนนั้นคนไรอ่ะ
กามก็คือฮะ
อันนี้จะเอาลูกไปพักกูเถอะ ชาววัดเลยชาววัดได้หาหมอดกันเนี่ย นี่ขอ
ซื้อผักกดค่ะ
เอาหาหมอดน่ะชาววัดเนี่ยน่ะ มันได้เหรอ เอาหาวัดนี่เอาสองอันแค่ มันใช้ฟักกูดน่ะมันมาหวาน
อันนี้ก็ห้าบาทค่ะค่ะ
เอาไว้ที่มดถ่วมกันนะเอาไว้ที่มดถ่วมกันนะ กำกันมาเอาทีเดียวกัน ต้องไปมาเอาเลยเออเออ
อันนี้อีหยังคะเนี่ยเป็นห้องอีหยังฮะ อ๋อ
มันทวนเถอะ เออ มา
อันที่ไหนขายจื้อค่ะ สามโลห้าสิบ อ๋อสาม ทำน่ะ ไปก่อนน่ะ <laughs> เอาเอาอันนั้นยี่สิบ อ๋อ มาซื้อของตลาดค่ะทุกคน อ่าเนี่ยน่ะ อ๋อ เอาผักไว้ก่อนตรงไรฮะ ฮะ อ่า
ลุงก็เอาไปกิน
อยู่ตลาดเมสายค่ะ โอ้หมองมงโลเศร้าค่ะบะ งามดอกไม้ อันดิบ น้ำผึ้ง อย่างมันอะ แปลก อยู่ตลาดแม่สายค่ะ โอ้ยอดมักจอกาเข้มน่ะ เอาหมด อยู่ตลาดแม่สาย ตาเหลวเขาอยู่ตลาดแม่สายค่ะ อย่างมันอะเขียด อ่า น้องสาวนั่งลูก น้องกับลูกหายไปไหนวะเนี่ย หาไม่เจอแล้ว